ครับเรามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกันต่อนะครับ อันบทที่สามนี่ก็ได้ไปอยู่สิบแปดตอนแล้วนะครับโอ้วันนี้มาถึงตอนที่สิบเก้านะครับ ครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ <laughs> เจ้าบ้านเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับอ่าเป็นเรื่องนางจมตอนที่นางจมหนีไปนะครับเรามาเล่าเรามาดูกันต่อนะครับโอ้มีอะไรอ่าได้แล้วได้ครับก่อนที่เราจะไปกันต่อนะเรามาดู ลักษณะของการเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ อันค่าวอันค่าวอันสี่บทของท่านพญาพรหมเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ เออ ที่เปิ้นเอามาจากค่าวของหินนะและหลักการนะครับเห็นไหมหลักการเตียวเดินค่าวอ่าก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบ้านหลังบ้านหน้ามันก็จะทำให้วรรควรรคที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ยเน้นให้มันเป็นสามกำไปก่อนนะครับเป็นส่วนใหญ่ไหมถ้ามันอธิบายความชัดก็อนุโลมให้เป็นสี่กำได้เนี่ยอนุโลมโอเคนะครับ มันก็คล้ายๆก่อนแปลตลาดในภาคกลางแล้วครับเอออันเดียวกันเห็นไหมอ่ามันหลักการมันมาจากโบราณนะครับก่อนแปลตลาดมันบอกว่าบาทนึงมันมีแปดกำ <laughs> อันถ้าอธิบายความชัดก็อนุโลมให้เป็นเก้ากำได้นะโอเคนะมันมันก็คล้ายๆกันนะครับเอาละเอามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ อันปกติแล้วอันค่าวอันสี่บทของท่านพญาพรหมก็มาจากค่าววงหินนั่นก็ฉันทลักษณ์นะค่าววงหินนั่นละเห็นไหมเพื่อจะเขียนเป็นบทเป็นบทอะบทหนึ่งมันมีอยู่สามบาทนะครับเห็นไหมเนี่ยบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหม <laughs> อันอันไอ้สองสองบาทบนบนมันมันบาทหนึ่งมันหายไปเพราะว่ามันโดนยุบลงบาทไปอ่ะเนี่ยอันตอนแล้วนะครับ <laughs> มันก็เลยหายไปบาทนะครับเออครับเฮาแล้วเฮาวันนี้เราจะมาไล่ขึ้นตรงบาทบาทที่สองนี่บาทก้อมเข้าก้อมนี่นะครับเห็นไหมครับเรามาดูเลยนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทก้อมเข้าก้อมบาทที่สองเนี่ยเห็นไหมเปิ้นบอกว่าให้ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไทยเออเป็นเสียงตียาวครับเห็นไหมวรรคที่สองลงด้วยเสียงจัตวาครับไขเออวรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับไปเอออ่านวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองใต้ <laughs> เอาละได้ไปหนึ่งวัน <laughs> อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ <laughs> แลกเป็นหนึ่งบาทเลยมา ง่ายกว่าครับ อ่านต่อไปเป็นบาทที่สามนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนะครับ เปิ้นบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้หลานเออเป็นเสียงจัตวาครับอ่าโอเคนะครับ อ่านวรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองไก่ เออไก่เป็นเสียง โทพิเศษโทเมือง <laughs> โทพิเศษโทเมืองมันเป็นสำเนียงของอัน ไตยวนนะครับอ่าบอกว่าไตยวนเจียงแสนเจียงใหม่ สี่คิ้วสระบุรีราชบุรีเหมือนกันหมดนะครับอ่าไตยวนทางนั้นนะครับเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไก่ <laughs> อันวรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับไวไว อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงอันตีเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไซเออสวยสวย <laughs> อันเป็นเสียงตียาวครับสวะสวยสวะสวย อันต่อไปเป็นบาทที่หนึ่งนะครับ วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งมันก็เหมือนอันวรรคที่หนึ่งของอันบาทที่สามเนี่ยอันเดียวกันใช่ไหมเปิ้นให้ได้สองเสียงเท่ากันนะครับเห็นไหม จะลงเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออไปเป็นเสียงสามัญครับโอเคนะครับมาวรรคที่สองลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไม้เป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับ อันวรรคที่สามลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมืองใกล้ โอเคนะครับ อ่านวรรคที่ วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับนานานะครับ แต่ก่อนจะลงนาเนี่ย <laughs> ก่อนกำกำก่อนนาเนี่ยเปิ้นจะมีเสียงสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับอันเนี้ยคันนาเห็นไหม สามัญสามัญใช่ไหม ครับใต้วรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ย ของท่านพญาพรหมสองตัวเนี่ย เปิ้นจะมีเสียงสามัญสามัญหรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> ครับก็บอกเขาด้วยครับ อ่าวรรคต่อไป วรรคที่หนึ่งของ บาทก้อมเข้าก้อมลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวได้สั้นเออสั้น เป็นเสียงตียาวครับโอเคแล้วครับวรรคที่สอง ลงด้วยเสียงจัตวาครับจ๋าอ่าจ๋าอ่า อ่าโอเคนะครับ วรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับลาลา วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองห้อง ได้ละได้ได้นี่คือฉันทลักษณ์เห็นไหม เออสีชมพูเนี่ยหมายไว้เออเนี่ยเอออันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์ อ่า ไอ้สำเนียงแบบไตยวนนะครับเออไม่ใช่เอาสำเนียงอื่นๆมาปนนะอย่างเช่นไตลื้อไตยองเนี่ย ปนแล้วมันจะมายุ่งกันใหญ่นะครับเอออันนี้นะฮะผมจะเทียบให้ดูเนาะเออเห็นไหมเอาละเห็นไหม อย่างคำว่าอัน เนี่ย เสียงโทเนี่ย ไทยเออไทยมันก็ไทยนะครับอัน อันไตยวนมันก็ไทยแล้วก็ปี้นะครับปี้นะเสียงโทนะครับปี้ไทยนะเป็นอันไตยวนนะครับปี้ไทย แต่อันอันไทยเนี่ยอันอันเสียงตีน่ะเอออันไตลือกับไตยองเพิ่นออกเสียงโทนะครับเป็นไทยนะครับเป็นไทย <laughs> อันปี้เนี่ยเสียงโทเพิ่นออกเป็นเสียงเอกนะครับเป็นปีนะครับปีไทยปีไทย <laughs> ปี้ไทยอันนี้เนี่ยมันมันกำมัน <laughs> ก็เสียงไตยวนเพิ่นปี้ไทยอ่า อันไตลือกับไตยองเพิ่นปีไทยปีไทยอ่าปีไทยโอเคแล้วกันมา <laughs> อยู่อันใต้ไหนมา ใต้นี่มันอันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะใต้ เออมา อยู่ใต้อ่าถ้าเป็นไทยเนาะเป็นภาษาไทยเพิ่นอยู่ใต้อยู่ใต้อ่าอยู่ใต้ใต้มันเสียงโทใช่ไหมโทปกติ <laughs> อ่าถ้าเป็นอันโทเมืองมันใต้ มันขึ้นแบบกึ่งเสียงเลยมันอยู่ใต้ใช่ไหม อันเนี้ยนะนั่นใต้นะอันถ้าเป็นอันใต้ลือกับไตยองเพิ่นออกเสียงเอกนะครับเป็นไตนะครับเป็นไต <laughs> อันอยู่นี่ก็เสียงเอกก็เป็นเสียงจัตวายอ่ะ อยู่ไต <laughs> อยู่ไต <laughs> เนี่ยอันไข่เนี่ย ไข่เนี่ยอันอันอันเสียงอัน อ่าจัตวาเนี่ยอ่าแต่ยอนบนไข่จ่าไข่นะครับไข่ อ่าเห็นไหมไข่นะครับเห็นไหมเออแต่ไตเลือกับไตยองบนบนเหมือนก็ใส่ไม่โทไม่ตีบนนั่นนะเป็นเป็นไข่อ่าไข่ <laughs> เป็นไข่ไข่นะ <laughs> เป็นไข่ อ่ามันไข่มันบอกไข่ก็มันไข่บ่ <laughs> เนี่ยมันเป็นยังมาท่านอย่าเอาเสียงของไตเลือไตยองมาโป้นบ่ได้มันบ่ใจนะครับเอออันนี้มันเป็นเสียงของ <laughs> ไตยวนนะครับไตยวน ครับโอเคนะครับเอาละท่านฮู้ฉันทลักษณ์ละ ต่อไปก็ท่านก็ฮู้ว่าฮู้ก็ว่าคนอันห้องว่าข้าวเนี่ยมันเพราะเหตุใดสันใดนะครับเออ เปิ้นอย่าเอาอีนะครับเปิ้นอย่าเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยไต อันสวย นาห้องเออนี่นี่กำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทนะ เปิ้นจะไปกองวรรคที่สองอันใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนั่นก็กองคือสัมผัสสระอะไรมาใต้ มา มากองกับไก่ <laughs> สัมผัสสระไอสระไอมาสวย มาสัมผัสกับไม้เห็นไหมใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเห็นไหม อันนาก็มากองกับถาวัน วรรคที่สองของบาทก้อมเข้าก้อมเห็นไหมมันก็จะเป็นอีไปตลอดแล้วก็เห็นไหม ก็มีกี่บาทกี่บาทก็ต้องก้องกันสัมผัสกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแม่เพราะว่ามันมัน คือมันยาวไปเรื่อยๆกับยาวไปนะครับเหมือนเจือกข้าวกับไปเออไปแล้วไป ยาวเหมือนเจือกข้าวก็ยาวไปมา <laughs> เหมือนเหมือนไป เอออันเจือกข้าวมันยาวไปนะครับพวกห้องเปิ้นมาห้องเจือกแล้วบนห้องข้าวเฉยๆแล้วก็ <laughs> อ่านี่ก็เลยเป็นข้าวนะครับโอเคนะครับ ท่านโฮละว่าข้าว อ่าแล้วก็ฮู้ด้วยแล้วว่าอันระหว่างบาทเนี่ย เปิ้นเอาสระไปก้องกันนะครับ <laughs> เปิ้นเอาสระไปก้องกัน อ่ะ อันที่นี้ระหว่างวรรคเราเป็นยังไงกันครับเออครับหามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ เอากู้ที่หนึ่งนะครับกู้ที่หนึ่งกับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยไปกู้ที่หนึ่งนะครับเห็นไหม กู้ที่สองกับวรรคที่สองวรรคที่สามเห็นไหม กู้ที่สามวรรคที่สามวรรคที่สี่นะไปกู้ที่สามโอเคนะเฮาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ ครับเฮามาอู้ถึงกู้ที่หนึ่งก่อนครับกู้วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเออเฮามาเฮามาดูอันค่าวหงหินก่อนนะครับเห็นไหม อันค่าวหงหินนั้นมันเป็นถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านพญาพรหมนะครับเออเปิ้นได้ไปชำระเมื่อตอนที่เปิ้นหนุ่มๆตอนที่ไปอยู่ลำปางครับ เจ้าหลวงลำปางเปิ้นใจชำระค่าวหงหินแล้วก็เออก็เลยเปิ้นก็จำลูกเล่นลูก อะไรอย่างต่างๆนานาในค่าวหงหินมา มามาใจกับมาเขียนค่าวสี่บทเนี่ยครับเห็นไหมอ่าโอเคครับ อันค่าวหงหินเปิ้นว่าอีนะครับเออระหว่างวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยเปิ้นจะเน้นในการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่ได้สนใจเอาอันนั้นสระไปกองกันนะครับเออ มามา อ่าอันนี้คืออัน ค่าวหงหินนะครับ แต่ของค่าวพญาพรหมนั้นเพิ่นจะเน้นแหลมน้อยนะครับมาเน้นเพื่อให้มันได้สัมผัสสระกันเห็นสักน้อยนะครับอย่างน้อยๆก็ คือได้สักกึ่งกึ่งหน่อยดีกว่าอันค่าวหงหินหน่อยก็ให้มันได้สักกึ่งกึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างพวกนี้ไหนมา อ่าเอามาลองลองมาก่อนแล้วกันมา ลานพี่ชายซ้ำเล่า <laughs> พี่ชายซ้ำเล่าเห็นไหมมันไม่มีสระไอสระไอตรงนี้เลยมั้ย อ่าเพิ่นไม่ได้สนสระไอมากองกันนะว่าไม่สนเห็นไหม อ่าเห็นไหมอันนี้มันเพิ่นห้องว่า เป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่ <laughs> อันนี้เหรอ เฮียกห้องหลานว่าวานเอออันนี้หลานกับวานเนี่ยไหมอันนี้สัมผัสสระครับโอเคนะครับอ่า ว่าหลานกับวานเห็นไหมเนี่ยหลานกับวาน อันต่อไปล่ะ อาจมไปนั่งยองเออนั่งยองไปนั่งยองเห็นไหม <laughs> บอกเลยว่าไปนั่งยองเห็นไหมมันจำเป็นจะต้องเอาสระไอสระไอมาใส่ไหมเห็นไหมอ่าสัมผัสอัน แบบเนื้อเรื่องไปสองตี้แล้วสัมผัสสระไปตี้นะก็อันนี้เรา อาจมบอกสันเออขยานเออมาอันนี้ก็สัมผัสสระนะครับมา อ่าสรุปแล้วก็กึ่งกึ่งนะครับอ่า สี่ตี้ก็มีสัมผัสสระอีกสองตี้นะครับสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องอีกสองตี้นะครับโอเคนะครับ หรือว่ามันจะนักจะน้อยหรืออันขนาดนี้ไปก็ก็บ่เป็นอย่างนะครับเห็นไหมแต่มันก็ประมาณนี้แหละโอเคนะครับ ต่อไปนะครับอันวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับเห็นไหมเอามาอู้ถึงบาทก้อมเข้าก้อมนี่ก่อนนะปกติแล้ววรรคหนึ่งวรรคสองนี่จะต้องทำหน้าที่เป็น เจ็ดตัวเตียวนะครับเจ็ดตัวเตียวเขียนมาก่อนนะเจ็ดตัวเตียวเห็นไหมวรรคที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับ อันนี้มันกลายเป็นสี่ตัวเหลียวนะครับโอเคนะครับ อันใต้วรรคที่สามเนี่ยจะต้องเหลียวไปอันหาใต้วรรคที่สองด้วยสระนะครับแบบสระนะครับ ไป เหลียวมาหาไข โอเคนะครับเน้นนะเน้นเนื้อมันเหลียวไปนะครับเหลียวไปหานะ ไม่ใช่บังคับนะครับไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับนะครับเห็นไหมอ่าอันเพราะว่าอัน อ่ามีข้อยกเว้นอยู่ว่าเออไอ้คำว่าไปนะมันเป็นเสียงอื่นๆเนี่ยเออเป็นไปเออเป็นไปเป็นไป นี่นี่อันนี้ไอ้ไปไปไปนะมันอยู่ใต้วรรคที่สามนี่ไม่ได้ละเออเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทก้อมเข้าก้อมนี่เปิ้น เปิ้นกำหนดเสียงอันของเปิ้นนะครับว่าเป็นเสียงสามัญครับเออต้องลงเลยเสียงสามัญมาจะต้องเอาไปไปไปมาไว้ทางหน้าบนมาแล้วก็แต่งเป็นหัวเฮือโยงเห็นนะครับเออที่ผ่านผ่านมาก็ อธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะครับเอาแล้วต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สาม ของบาทที่สามและบาทที่หนึ่งเนี่ยโอเคนะครับอ่าเอาอู้รวมกันเลยครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับอ่า ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่าอันสามตัวเหลียวนะวรรคที่สามเนี่ย สามตัวเหลียวเนี่ยมาเปิ้นฮื้ออันอ่า สำหรับสองบาทนี่นะครับเห็นไหม เปิ้นอนุโลมเหลียวแบบสระก็ได้เออเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ก็คือสระอื่นๆนะเนื้อเรื่องเห็นไหมอันนี้ไว เหลียวมาหาใกล้เนี่ยเนี่ยอันนี้เหลียวแบบสระนะครับ อันนี้ใกล้เหลียวมาหาไม้เออก็โอเคนะครับก็เหลียวแบบสระนะครับเห็นไหม แต่ถึงบ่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 ใจอัน อ่า บ่บ่ใจสระก็ได้นะครับสมมติว่าอย่างนี้เห็นไหม ว่าวานมาใกล้ อ่า ใกล้ข้าหกมาอ่าหกมา สอสวายอีกยังได้มาเอาไว้เนี่ยยังได้เลย เห็นไหมอ่ามัน มันลงเสียงสามัญเห็นไหมอันนี้พอมาไวสอสวาย ก็โอเคนะครับได้ได้สองอย่างนะครับ อันต่อไปนะครับวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับ อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะ อ่าเอามาอู้ถึงอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ย เมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นถือว่าอันสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าด้วยสระหรือด้วยอักษร วันนี้มาใกล้คันเออไวสวะเออมันมาสัมผัสสักอย่างโอเคนะครับ แต่ก็บอกให้ฮู้ว่าเออเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เพิ่นจัดวรรคกันอย่างนี้เนอะเป็นวรรคเดียวกันเนอะ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นได้แยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคนะครับ มันก็จะทำให้อันแต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนตี้อัน ที่เฮาอันหันปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเหตุผลก็คือนะครับ คือ ใต้วรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ยมา เปิ้นเปิ้นลงด้วยเสียงอัน สามัญครับ เปิ้นมีฉันอันฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น หันก่อ ใต้วรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งเนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น คือเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> โอเคนะครับ อันนี้มันเป๋นอย่างนี้ หันก่อ ก็นี่คือเหตุผล ท่านก็คงเข้าใจ๋นะครับ ต่อไปสำหรับอันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทก้อมค่าวก้อมนี่อะไรมาเนี่ย อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันวรรคหนึ่งวรรคสองตังหน้าเนี่ย ก็คือสรุปแล้วก็คือสัมผัสแบบสระก็ได้ เออ สำหรับอันกึ่งๆ นั่นน่ะ สำหรับสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ เอาแบบกึ่งๆ กั๋นนะ หันก่อ ก็มันอันนี้ไปหลานยังก็บ่เกี่ยวกั๋น ลาเมือไปก็บ่เป๋น บ่สัมผัสก็บ่เป๋นหยัง เอาเนื้อเรื่องก็ได้ โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ต้านฮู้ละ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค เออ อธิบายไปหมดแล้วนะ ถ่องแกะถ่องแก่นนะครับ แต่ก็ยังว่าอันค่าวพญาพรหมนั่นมัน เปิ้นก็ชำระค่าวหงส์หินมาก่อนนะครับ เปิ้นก็ฮู้นะครับ เออ เปิ้นยังจะเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ ตวยค่าวหงส์หินนะ เออ ก็คืออันเน้นตี้หื้อมันค่าวมันมื่นลื่นไหลจ้อยไปลดๆๆๆๆ เออ หื้อมันไหลไปลดๆ เวลาอ่านก็อ่านไปลดๆๆๆๆ บ่หื้อมันติดขัดอย่างเงี้ย หันก่อ อันแรกตี้เปิ้นจะเน้นก็คือเอกส่งนะครับ <laughs> เอกส่ง ก็คือเอเปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหน เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน เนี่ย โทเมืองเนี่ย หันก่อ <laughs> เปิ้นจะพยายามหาเอาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ หันก่อ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโท และเสียงเอก แล้วก็เสียงโทเนี่ย มีทั้งสี่แบบ เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อยนะครับ อันตี้สองตี้เปิ้นจะเน้นนั่นน่ะ เปิ้นจะเน้นอันนั้น อันกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นน่ะ ใส่หื้อมันนักๆ แล้วมันจะม่วนไปเอง หันก่อ อย่างเช่น เฮียกฮ้อง ว่าวาน ไอ้สวะสวย อย่างเงี้ยนะ พยายามใส่นักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ อันอัน อันตี้สามนะก็ตี้เปิ้นจะเน้นนั่นน่ะ อัน อ่าก็คือเน้นกำตี้มันอันสระตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋น หันก่อ อ่า หันก่อ อ่า ใส่นักๆ อย่างเช่น อย่างอี้ยังได้เลยนะ เมือเมือง อ่า เนี่ยหันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสเลยนะ เมือกับเมืองเนี่ย <laughs> สระเอือเหมือนกั๋นนะ หันก่อ อ่า อันนี้มันมีตั๋วสะกดบ่ได้ หันก่อ ว่าวานนี่ก็ยังได้สระอาเหมือนกั๋น หันก่อ ว่าวาน หันก่อ อ่า หันก่อ วานมา นี่ก็ยังได้ หันก่อ อ่า โอเคนะครับ อ่า คือสระเดียวกั๋นนะ สระอาเหมือนกั๋นนะ โอเคนะครับ อันตี้สี่ตี้เปิ้นได้ซ้ำนะ คืออันตี้จะเน้นนั่นน่ะ เน้นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ เออ อันพญาพรหมนี่เปิ้นใส่บ่อยๆ นะครับ เออ มันเมิน บ่เมินอะ บ่เมินอะ มันใส่บ่อยกว่าค่าวหงส์หินหน่อย มัน ก็เดี๋ยวก็ใส่แล้วเดี๋ยวใส่กำสำมวนนะครับอย่างเช่นไปปูนไปแพ้มาหันมานี่ <laughs> อย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเนี่ยมันกำสำมวนนะครับ อ่าแล้วมันจะม่วนก็เฮามาเฮามาไล่ไปแล้วกัน ลานปี้ท้ายท้ายมันเสียงตีไหมอันไทยนี่เสียงตีนะครับอันปี้นี่เป็นอันอ่าไม่เอกเสียงโทนะครับปี้ ท้ายอ่า ปี้ส่งท้ายเห็นไหมโอเคนะครับเอกส่งนะครับ ซ้ำเล่า จากไข่ เมื่ออาจมไป หลานยังอยู่ใต้ใต้นี่มันเสียงโทพิเศษโทเมืองไงไหม อันอยู่นี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับอยู่ใต้ <laughs> ส่งใต้อยู่ส่งใต้ เฮียกห้องเฮียกห้องนั่นเป็นฮอฮอนะฮอฮอเฮียกห้องเนี่ยอักษรกู้ เฮียกห้องหลานว่าวานว่าวานเป็นวอวอนะวอวอ มาใกล้ ไอ้ใกล้นี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหมอ่า อันมาเสียงสามัญวานเสียงสามัญใช่ไหมเพื่อก็เอาว่าเนี่ยมาส่งตั้งหน้าไปก็ได้นะส่งใกล้น่ะ อันว่าเนี่ยส่งหัววักไปก็ได้เนี่ยว่าวานมาใกล้ ว่าส่งใกล้ใช่ไหม ว่าเป็นเอกเสียงโทนะครับเป็นเอกส่งชนิดหนึ่งนะครับ ข้าหกมาไวสวะสวยสวะเห็นไหม อัน ซอสวยสวยมันเสียงตีไหมไอ้สวะสวะมันก็เสียงตีไหม <laughs> มันมัน มันหาเอกส่งมาได้พวกเอาอันอัน อันเสียงตีเสียงตีกู้นี่แหละส่งมันก็ถูกไทยกันไปแถมมาป้อมเป็นอันซอซอเห็นไหมสวะสวย <laughs> มันก็มันก็ลู่ถูกไทยกันไปใช่ไหมโอเคแล้วครับ <laughs> ต่อไปอาจมไป นั่งยองนั่งยองคอนไม้ไม้มันเสียงตีไหมไอ้คอนนี่เสียงจัตวายองเสียงอัน ยองนี่มันเสียงสามัญใช่ไหมอ่าโอเคพวกเอานั่งเนี่ยนั่งนี่เป็นอันไม่เอกเสียงโทนะครับ <laughs> ส่งไม้เนี่ยมาส่งไกลๆไปก็ได้นะ <laughs> ส่งไกลๆไปก็ได้นะครับอ่าส่งนั่งส่งไม้ใช่ไหมส่งส่งเสียงตีมาที่หิมโฮมอ่าหิมกับโฮมเนี่ยมัน อ่าหิมกับโฮมเนี่ยมันเป็นฮอฮอนะฮอฮอ <laughs> เห็นไหม หิมกับโฮมเนี่ยมันเป็นฮอฮอนะครับอ่าฮอฮอ หิมโฮมนะฮอฮอแล้วก็ใกล้ ใกล้เนี่ยมันเสียงโท พิเศษโทเมืองห่มเป็นไม้เอกเสียงโทนะครับ ตี้ก็เป็นไม้เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมจึงตี้จึงห่มส่งใกล้เห็นไหมแล้วก็หิมห่มฮอฮอเห็นไหมแล้วลงด้วยคันนาคันนาสามัญสามัญเห็นไหมของท่านพญาพรหมก็จะมีสองตัวนี้ก็จะมีสองเสียงต่ออันนะครับสามัญสามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาละต้านหันแล้วนะครับเห็นไหมจันเจิงการเขียนข้าวแบบพญาพรหมนะครับเอออธิบายไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าต่อนะครับเออขอจิบน้ำหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็คงจะปะกับหลานนะครับเออมาอู้เจ้าบ้านไปหมดแล้วเอ้ยปี่เอ้ยพ่วงอันหญ้ามิ้วหญ้าอย่างก็มาว่าไปเลยนะก็ว่า วันนี้จะปะกับหลานละหลานปี้ท้ายเออ หลานของอันปี้ท้ายก็ นางจมละหลานนางจมละ ซ้ำเล่าจะไข เมื่ออาจมไปหลานยังอยู่ใต้เออ ปุ่นอ่ะอยู่บ้านใต้ปุ่นอ่ะ หลานยังอยู่ใต้ปุ่นอยู่ เฮียกห้องหลานเออ กวักถ้าจะกวักมือมาหาเอาหลานว่าว่าว่าวานมาใกล้เออมานี่มานี่ ข้าหกมาไวสวะสวยเออข้าฟังมาหา อาจมไปเออนั่งยองขอนไม้เออปุ่นอาจมไปมานั่งที่ขอนไม้ ที่หิมโฮมใกล้ขนาโอ้ที่มันใกล้ขนาวะอาจมบอกซาน ขยันวาจาเออ ว่าขออำลาเออเมืองเมือง แพร่ห้องเอออันนี้อาจมบอกนะว่าจะขออำลาไปเมือง ไปเมืองแป้เมืองแพร่บ่โอเคนะครับ ข้าผู้หลานซ้ำคืนตอบท่องเออ จักเมื่อเมื่อใดแน่คักเออเอาเมื่อเมื่อใดเออจักเมื่อกับไผเออ ไล่เอาใส่ซัก จ่าตอบข้าดูเบาอู้อันบ่ค่อยเต็มปากเต็มคอ <laughs> อู้เบาๆว่าวันพวกนี้เออจักเมื่อกับเขา ลานถามไล่เอาสามลบสามตั้ง หลานก็ถามติ๊กติ๊กเออสามลบสามตั้ง ว่าเขาเป็นไผ อย่าไปลับกั้งเอออย่าไปอันปิดบัง ขอไข่นามังที่ซานเออบอกมาดิ จักเมื่อกับเขา ว่าได้เต้านั้น บ่หืนผู้คนใด <laughs> เออบอกเขายอมบ่ยอมบอกว่าไปก็ไผ่เออเนี่ยหลานก็ซักไซด้วยนะเออเห็นไหม <laughs> หลานเล่าให้ฟังแล้ว <laughs> เออครับ อันก็เรื่องมันยาวนะเรื่องที่อันที่มันซักไซหากันเนี่ยโอเคนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ